อีกชุดหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
อ่ะตัดเลยครับ
ตัดเลยครับ
พี่หมอเอา
ลำแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงแข็ง
เออถ่ายรูปถ่ายรูปผมถ่ายวิดีโอ
แรงแข็งแรงเฮงเฮงเฮงรวยแล้วก็รวยอีกรวยรวยรวย
แรง แข็งแรงเฮงเฮงเฮง
เอาอีกถ้วยไหมถ้วยเล็กๆไหม
รวยรวยรวยแข็งแรงแข็งแรง ขอให้ภรรยาเล่นไพ่ได้
เอาเค้กกับเอาเค้กกับไอติมอยู่ด้วยกันก็ได้พี่ติ๋ว
ไม่เอาไม่เอาพี่อวยพรบอกว่าเวลาทำงานนะขอให้รวยรวยแต่เวลาเล่นไพ่ไม่ให้ได้
เอาเค้กกับไอติมอยู่ด้วยกันก็ได้ อะ
พัดลมพัดลมร้อนละร้อน
เอานี่ทำไอติมนี่ไงไอติม
เอาผ่าเลยใช่ไหม
ผู้ชำนาญ
อืม เออต้องตัดอย่างนี้ก่อน
เดี๋ยวต้องให้มืออาชีพนี่นี่
เออจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะพูดหน่อยนะ
อืม
เพราะว่า กลุ่มเราเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยมีแต่คนมองอยู่ จริงๆนะ
เดี๋ยวค่อยแบ่งอีกนะอันนี้ตัด เออเดี๋ยวแบ่งอันนี้ออกมา
กี่คน
แล้วทำไมคุณ
ก็มีคนเขาชื่นชม
แปดเก้าสิบคน
เพราะฉะนั้นเนี่ย
สิบชิ้น
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เราทำ
เอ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 อยู่ปะ เอเอ
อยู่กันนานๆเนี่ย
เอเอพี่ติ๋วเอเอเออยู่ปะเออยู่นอกปะ
ดีดีกว่านะครับ
เอ๊ะไปตีแบดแล้ว
สิบแล้วสิบ
ไปแล้วเหรอ อ้าว
ก็กินข้าวเสร็จก็ไปเลย
ไอ้รวยแล้วมันรู้แล้วมันรวยอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อ
กินข้าวเสร็จไปเลย
ไปออกกำลังกายนะฮะ
เดี๋ยวฝากไว้เขาชิ้นหนึ่ง
อ่าเรียบร้อย
ได้ได้ได้ฝาก
พรเทพพรเทพ
ฝาเอชิ้นหนึ่งฝาเอชิ้นหนึ่งชิ้นใหญ่ๆ
ได้ มีมี
อ้าว
ที่ของเอไป
บายบาย เอ
ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่
อ
นี่นี่ชิ้นใหญ่ให้
นะ
วิดีโอ
น้องเอ
ให้เอไป
อันนี้ก็ได้
นี่น้องเอ
วิดีโอ MALEE MALEE
สวยนะวันนี้สวย
เอาถ่ายรูปแล้ว
อันนี้ติงลี่ติงลี่
ถ่ายรูปแล้วแล้ว
เอาเด้นี่ถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปคุณพี่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
อ่าอ่าอ่าวิดีโอวิดีโอครับ
ถ้าตัวเองทำ
อ่าขอบคุณครับ
แล้วพี่ณรงค์ไปไหน เอาให้พี่ณรงค์
พี่ณรงค์
พี่ณรงค์ครับเชิญหน่อยครับ
รับแต่หน้าเลย
อ่าให้พี่ณรงค์
ครับ เดี๋ยวนะฮะ
เออวันนี้
เอายัง
อ่าอันนี้เห็นอยู่ละอ่า
โอเคครับ
อ่าซอซอ
จ้ะอ่ะเอาชิ้นนี้ก็ได้ไม่ต้องใหญ่
ไม่ไม่เดี๋ยวให้ให้พี่หมอ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่หมอไงถือให้พี่
เออ
นี่เอาเอานี่นี่ปาดไว้มั่งก็ได้
แล้วก็ไอติมเดี๋ยวตักกินกัน
ครับไอติมไอติมก็ตักใส่กับแก้ว
ใช่ใช่ใช่
ได้
อ่าแล้วก็ ตักให้ใครครบยัง
ตัวเองอ่ะ
เนี่ยใครจะกินก็ได้แล้ว
เออได้ละได้ละพอละเป็นพิธี
ชิ้นใหญ่ๆใคร
เอาชิ้นใหญ่ให้ให้น้องเอ
นี่ไง นี่นี่ก็ใหญ่
ใหญ่เอาเอาใส่นี่ใส่นี่เอาใส่นี่ลูก
อันนี้เราไปซิดได้อร่อยนะ
เฮ้ยเพื่อนน้องเออยู่ด้วยไม่ใช่เหรอ
อยู่ไง
ไปแล้ว
เออ
พี่เอาอีกชิ้นนึง
อันนี้ให้น้องเอเอาไปเก็บไปก่อน
ผมจะถ่ายวิดีโอยาวที่สุดนะ
ครับ
ใช่
ยาวเลยเหรอ
ชอบไอติม
วางไว้นี่นะ
จ้าจ้าจ้า
ไม่ให้ให้พี่ให้
อ่ะอันนี้ใหญ่เขาให้เอไป
นี่นี่อันนี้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 
ซอ
จ้ะ
อร่อยจังเลย
เอาใหญ่ๆเอาไอติมใหญ่
อร่อยจังเลย Happy birthday
เอ๊ะผมยังไม่เห็นหน้าผมเลยเนี่ยในคลิปทั้งหมดเลยนะ
นี่ไงยัง
ๆมี
ส่งหน่อยดิ เนี่ยถ่ายผมหน่อยได้มา
ถ่าย
โอ้โห
ถ่ายกดสีแดงเนี่ยเฮีย
เออก็ถ่ายถ่ายก็ถ่ายอยู่แล้ว
ไม่ต้องกดแล้วยกเฉยๆเพราะว่าผมถ่ายอยู่ตลอดแล้ว
โคตร โคตรเท่เลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
เอาละครับ
หนึ่งสอง
ให้เห็นหน้าก็พอละฮะ
เจ็ดแปดเก้า
อ่ะเอาละมาเดี๋ยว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 ฟังพี่หมอขอบคุณหน่อย
ขอบคุณ
อย่ามาใกล้อ่ะอ่ะเอาพอ
โอ้มีเพลงด้วย
เพลงเพิ่งมา
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาร่วมในการอวยพรวันเกิดผมนะครับโดยเฉพาะพี่ติ๋วพี่ณรงค์ขอบคุณอย่างมากเลยที่ให้สถานที่และต้อนรับเป็นอย่างดีอบอุ่น
อบอุ่นมากเนาะ
ขอบคุณมากครับพี่ติ๋วและเพื่อนด้วยว่าพี่มิ้งแล้วก็คุณพรทิพย์ด้วยที่มาร่วมงานนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วซออนงด้วยนะครับขอบคุณมากที่มาร่วมงานนี้
ค่ะ
น้องแป๋วคุณน้องยุและทองแท้ด้วยขอบคุณด้วยว่าคุณกรณ์
โอ้ขอบคุณครับ
ไม่ขาดคุณกรณ์ไม่ได้ยังไง
โอ้ขอบคุณ
สำคัญที่สุดเลยในกลุ่มเลย
โอ้ขอบคุณครับโอ้
ขอบคุณครับทุกคน
โอ้ขอบคุณครับ
วันเกิดใครอีกล่ะ
เพิ่งมีเพลงมา
ราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
อันไหนก็ได้
Birthday to you.
พี่อันนี้จะปักไว้ให้
ไอ้น้องเออยู่นู่นน้องเอ
เอาเก็บได้เหรอ
อันนี้งานนี้ใส่ไอติม
ใส่กินหนูเอาเล็กๆ
พี่หมอเต้นหน่อยดิใกล้ใกล้จะครบแล้วเร็ว
เฮียหยิบได้เลย
ครับครับพี่
อ่าหยิบได้เลย
ทุกคืน ให้ร่ำ